ความบ้าว่าเที่ยงเราเรียกว่าอะไรครับ นิจจวิปลาส ความบ้าว่าเป็นอัตตาเรียกว่าอะไรครับ อัตตวิปลาสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากหายบ้าเนี่ยจะต้องมาดูกายเวทนาจิตธรรม ไม่ใช่ไปดูของคนอื่นนะ ต้องมาดูของตัวเองที่อยู่ในกายนี่แหละ ดูบ่อยๆ ดูเยอะๆเนี่ยมันก็จะหายบ้านะครับ พึงทราบความพิสดารเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ตามที่ว่าแล้วในมหาสติปัฏฐานสูตร สติปัฏฐานวิภังค์ และในพระสูตรทั้งหลายในสติปัฏฐานสังยุตนั้นเทอญ ก็จะได้พาไปดูว่าในสติปัฏฐานเนี่ยมีการกล่าวถึงสติปัฏฐานว่ายังไงบ้าง เพราะว่าในโพธิปักขิยธรรมเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เพราะเริ่มต้นที่สติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นก็เลยลงรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสติปัฏฐานสี่ไม่เข้าใจดีแล้วเนี่ย ธรรมะขั้นที่สูงขึ้นกว่านี้เนี่ยมันก็จะไปไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้ ข้อความใน พระสูตรนะครับ ท่านกล่าวถึงว่า อันหนึ่งพุทธบริษัทสี่ ในแคว้นกุรุนั้นต่างประกอบเนืองๆในการเจริญสติปัฏฐานอยู่โดยปกติ โดยที่สุดคนรับใช้และคนงานทั้งหลายก็พูดกันแต่เรื่องที่เกี่ยวด้วยสติปัฏฐานกันทั้งนั้น แม้แต่ในที่ท่าน้ำที่กรอได้เป็นต้น ก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องที่ไร้ประโยชน์เลย ถ้าสตรีบางท่านถูกถามว่า คุณแม่จ๊ะ คุณแม่ใส่ใจสติปัฏฐานข้อไหน นางจะไม่ตอบว่าอะไร ชาวกุรุจะติเตียนเขาว่าน่าตำหนิชีวิตของเจ้าจริงๆ เจ้าถึงเป็นอยู่ก็เหมือนคนตายแล้ว ตอนนั้นก็จะสอนเขาว่าอย่าทำอย่างนี้อีกต่อไปนะ แล้วให้เขาเรียนสติปัฏฐานข้อใดข้อหนึ่ง แต่สตรีผู้ใดพูดว่า ดิฉันใส่ใจสติปัฏฐานข้อน้นเจ้าค่ะ ชาวกุรุก็จะกล่าวรับรองว่าสาธุสาธุแก่นาง สรรเสริญด้วยถ้อยคำต่างๆเป็นต้นว่า ชีวิตของเจ้าเป็นชีวิตที่ดีสมกับที่เจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติมาเพื่อประโยชน์แก่เจ้าโดยแท้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีบุคคลบรรลุธรรมมากมาย ทุกๆที่เนี่ยก็จะมีการพูดถึงแต่เรื่องการเจริญสติปัฏฐาน และที่แคว้นกุรุเนี่ยเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปแสดงมหาสติปัฏฐานสูตร เพราะว่าที่แคว้นกุรุนี้เนี่ยเป็นดินแดนที่ คนทั้งหลายเนี่ย แม้แต่คนรับใช้แม้แต่คนงานเนี่ยทุกคนก็จะเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงเข้านอนเนี่ย ไม่มีใครที่จะพูดถึงเรื่องที่ไร้ประโยชน์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจริญสติปัฏฐานบ่อยๆเนืองๆกันแบบนี้เนี่ยการที่จะบรรลุเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเหนือวิสัยนะครับ แล้วแคว้นกุรุอยู่ที่ไหน แคว้นกุรุเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับอยู่ที่ อินเดียนะครับ สมัยนั้นเนี่ยในอินเดียทั้งหมดเนี่ยแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยก็จะมีพระอริยเจ้ามีการแสดงธรรมะแต่ว่าเนื่องจากว่าที่แคว้นกุรุเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อากาศก็ดีอุตุอะไรต่างๆก็ดีไปหมด ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาดีแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยก็ ความไม่เที่ยงนะครับไม่มีใครรู้จักสติปัฏฐานกันแล้ว ที่ปัจจุบันนี้เนี่ย แคว้นกุรุเนี่ยก็คือเมืองนิวเดลีนะครับเป็นเมืองหลวงของอินเดีย ตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเขาเรียกว่าอโศกัน Edict ก็คำสั่งของพระเจ้าอโศกนะครับณบริเวณนี้ ทำไมเขาจึงเรียกว่าคำสั่งพระเจ้าอโศกเนี่ยเพราะว่า เมื่อพ.ศ. 300เนี่ยพระเจ้าอโศกก็มาที่ดินแดนแห่งนี้แล้วก็ตั้งศิลาจารึกเขียนข้อความไว้นะครับ ว่าพระพุทธเจ้าได้มาแสดงสติปัฏฐานสี่แก่ชาวกุรุณสถานที่แห่งนี้